อ๋อไม่ได้เลยทั้งหมวกเนี่ยยายถอดไว้ละหมวก โอ้ยหนาวเมื่อคืนเลยค่ะ เพื่อสิได้นอนอ่ะตีสองเนาะเบิ่งไลฟ์สดเจ้าของค่ะเคย ทุกคนเคยกินไหมคะ ข้าวทิพย์กวน เพิ่นจะกวนอยู่ที่วัดนะคะ จะเป็นในกระถาง ป่า จ้ะถางป่ามันหก มันรก ถางป่าออกจากรั้วบ้านเราอะค่ะโอ้ อืม อืมแสบคุณยายโฮมี่คนสวยจ๋า อืมคุณยายก็ ยังเหลืออีกเยอะเลยลงเสืออันนี้โอ้ยบ่ได้หนาว ต้องไปหาเสื้อกันหนาวมาใส่ค่ะหนาวมากเลยเมื่อคืน แต่ตอนนี้แดดออกแห้งขนาดค่ะ อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ไม่สบาย มีความสุขทุกคนเด้อเนาะ หนาวค่ะเมื่อคืนเนี่ย หลังจากล่วงไล่แล้วเนาะยายก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมบ้าน ภายเนาะก็มาเบิ่งยายไหลแล้วค่ะ ยายลองมาไหลอีกเบิ่งก็น่าดอก เมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ไหลค่ะ มีความสุขทุกคนเด้อเนาะ หนาวค่ะเมื่อคืนเนี่ย หลังจากล่วงไล่แล้วเนาะยายก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมไปบ่ขึ้นโดนดอก ขึ้นแป๊บแป๊บ เมื่อคืนนี่ตีหนึ่งเกือบตีสองจ้า เพื่อสิได้รับได้นอนยายเข้าไปอ๋อไม่ได้เลยทั้งหมวกเนี่ยยายถอดไว้ละหมวก โอ้ยหนาวเมื่อคืนเลยค่ะ เพื่อสิได้นอนอ่ะตีสองเนาะเบิ่งไลฟ์สดเจ้าของค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า อืม มา ทักทายกันแต่เช้าเลยนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็หลุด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 ไปกันเราต้องจิบน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้ กำลังใจยายนะคะ เข้ามาชมยาย มีข้าวทิพย์มันเออแซ่บ เมื่อคืนนี่ก็เว้าสองชั่วโมงโอ้ยแซ่บน้ำมันนี่ยาย อืม ข้าวทิพย์นี่ก็ได้เนาะ ละคุณพระรักษาคุ้มครองเนาะให้เราอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเอามือใส่หัวเนาะ ขอให้มีสติสมาธิมีปัญญาเนาะค่ะเนาะ นะสาธุในธรรมมีปัญญาเกิดเนาะ ยายมาส่วนกินข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์กับกาแฟดำก็นะกาแฟดำก็จนเย็นมาละเพราะว่ายายก็ไปติดไลฟ์สด เดี๋ยวเก็บเข้าไปแช่ไว้ในตู้เย็นอีกไว้กินกับกาแฟดำเนาะ อร่อยอ่ะ ไม่หวานหรอกเมื่อวานยามมื้อแลงยายขึ้นไลฟ์สดแม่จ้าเอื้อย สองชั่วโมงพูนี่แหละก็นั่งเว้าเล่นๆล่ะก็มีเพื่อนมันเข้ามามาเข้ามามันจะเป็นกะทิละมั้งเนาะออกมันๆปีนี้ยายบ่ได้ไปกวนนำเพิ่นค่ะ เจ้ากวนนั่นอยู่ที่วัดแม่ไปจำพรรษาอร่อยมากเลยค่ะ อืมค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจที่แวะมาทักทายยายเด้อยังไงก็ คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าจ้าลงเสืออันนี้โอ้ยบ่ได้หนาว ต้องไปหาเสื้อกันหนาวมาใส่ค่ะหนาวมากเลยเมื่อคืน แต่ตอนนี้แดดออกแห้งขนาดค่ะ อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ไม่สบายค่ะเด้อ อ่าอยู่เย็นเป็นสุขสาธุสาธุเนาะเจริญในธรรมนะคะเนาะวันนี้วันพระกันนะคะ จ้ะเมื่อวาน เพื่อนไลน์เราอืมได้ยินเสียงยายบ่เนาะบาทนี้บาทนี้ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมย้อนหลังให้ยายด้วยค่ะมีความสุขทุกคนเด้อเนาะ หนาวค่ะเมื่อคืนเนี่ย หลังจากล่วงไล่แล้วเนาะยายก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมไปบ่ขึ้นโดนดอก ขึ้นแป๊บแป๊บ เมื่อคืนนี่ตีหนึ่งเกือบตีสองจ้าเพื่อสิได้รับได้นอนยายเข้าไปเสืออันนี้โอ้ยบ่ได้หนาวต้องไปหาเสื้อกันหนาวมาใส่ค่ะหนาวมากเลยเมื่อคืน แต่ตอนนี้แดดออกแห้งขนาดค่ะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ไม่สบายผู้รู้ผู้เพิ่นนั่นแนะนำมาเนาะเพิ่นว่าต้องดูไลฟ์สดตัวเองด้วยนะเพิ่นว่าจังสี่แม่ค่ะนะ เดี๋ยวสักครู่ยายก็จะรู้เนาะ สิ่งดีๆก็ตามมาละค่ะขอให้สุขภาพเราแข็งแรงเนาะค่ะทุกคนเนาะ ที่เข้ามาชมยายเด้อทั้งย้อนหลังด้วยนะคะยายช่วงออกพรรษานะคะจะกวนข้าวทิพย์ อร่อยมากเลยกินกับกาแฟดำ กินไปครึ่งแล้วกาแฟดูไลฟ์สดให้เพื่อนๆอยู่ค่ะช่วงเช้านะคะ อันให้เพื่อนๆแล้วก็เข้าไปดูไลฟ์สดโอ้เมื่อคืนนี้ยายไลฟ์สดเกือบ ไม่เกือบละสองชั่วโมงเลยค่ะ โอ้โห การงานที่ทำนะคะ เช้าวันแรกของอาทิตย์ที่วันทำงานกันนะคะทุกคนยายก็มีกาแฟดำมากิน อืม อืม อืมแสบคุณยายโฮมี่คนสวยจ๋า อืมคุณยายก็ ยังเหลืออีกเยอะเลยหนาวจกกระเบื้องแน่เอื้อยนี่ข่อยนุ่งเสื้อกันหนาวมือแรกของ ปีนี้เด้อค่ะเนี่ย ปกติยายหมายจะเป็นคนขี้ร้อนนะ อยากเย็นแล้วเหรอคะ มันจิบไปด้วยเพื่อดูไลฟ์สดติดไลฟ์สดเพื่อนอยู่สองท่านค่ะ ค่ะเราต้องดูให้เพื่อนลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจ้าขอเวลาเล็กๆน้อยๆเนาะผสมกันไป เพราะว่าน้ำตอนแรกนะโอ้สองชั่วโมงโหนี่แหละนางว่าอร่อย ข้าวทิพย์กวน จ้ะแซ่บ น้ำอุ่นๆนะเออแซ่บ เมื่อคืนนี่ก็เว้าสองชั่วโมงโอ้แซ่บน้ำมันนี่ยาย อืมการเนาะจ้ะรวยปังรวยปังเนาะ ให้ได้ตั้งค่าโฆษณาให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ให้ได้มีรายได้เข้านะบ่ขึ้นโดนดอก ขึ้นแป๊บแป๊บ เมื่อคืนนี่ตีหนึ่งเกือบตีสองจ้าเพื่อสิได้รับได้นอนยายเข้าไป อยากเย็นแล้วเหรอคะ มันจิบไปด้วยเพื่อดูไลฟ์สดติดไลฟ์สดเพื่อนอยู่สองท่านค่ะ ค่ะเราต้องดูให้เพื่อนจ้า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  น้องเล็กคนสวย พี่เจริญกุดวงแก้วชื่อเล่นชื่อเล่นโอ้แม่นอย่างเนาะยายหมายก็ลืมเป็นสองชั่วโมงนะคะอืมน้ำอุ่นๆเมื่อกี้นี่ก็ติดไลฟ์สดเพื่อนเพิ่นอยู่สองคนค่ะ ก็แปรเย็นหมดเลยไม่เป็นไรนะคะสู้ๆให้กำลังใจกันทุกจ้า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  น้องเล็กคนสวย พี่เจริญกุดวงแก้วชื่อเล่นชื่อเล่นโอ้แม่นอย่างเนาะยายหมายก็ลืมซื้ออร่อย ข้าวทิพย์กวน จ้ะแซ่บ น้ำอุ่นๆน้ำมากินกับกาแฟดำอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขนะคะวันนี้นะคะ สู้ๆกับการงานวันนี้นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนเช้าวันจันทร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆสู้ๆให้มีความสุขกับ คุณคนสวยน้องเล็กบ่เนี่ยจำบ่ได้ ยายจำซื้อบ่ได้ก็ขออภัยเด้อ สวัสดีนะคะพี่สาว เนาะนิดหน่อยอ่ะ ขมนิดๆอันนี้ก็หวานนิดๆแต่ออกจะออกมันๆนะคะเนาะข้าวทิพย์อันนี้ยายไปวัดไปวัดแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอโตสักก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่ะเมื่อยแห้งเมื่อคืนนี่ตีสองผู้ยาย ยายดูแลสดให้ตัวเองค่ะมีมียายหมายก็ได้ กินกาแฟ บ่หลายดอกจักน้อยก็สิลงไล่แล้วจ้ะ จ้ะลงหน้าบ่โอ้สวัสดีจ้ะผู้เป็นเขามาใหม่ อืม มา ทักทายกันแต่เช้าเลยนะคะอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็หลุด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 มีความสุขทุกคนเด้อเนาะ หนาวค่ะเมื่อคืนเนี่ย หลังจากล่วงไล่แล้วเนาะยายก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมบ้านเออแซ่บ เมื่อคืนนี่ก็เว้าสองชั่วโมงโอ้แซ่บนะมูนี่ยาย อืมกินข้าวทิพย์กันนะคะอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะยายโฮมี่ มาชวนกินกาแฟดำกับอันข้าวทิพย์ คุณยายอ๋อไม่ได้เลยทั้งหมวกเนี่ยยายถอดไว้ละหมวก โอ้ยหนาวเมื่อคืนเลยค่ะ เพื่อสิได้นอนอ่ะตีสองเนาะเบิ่งไหลสดจากของค่ะ หายห่วงหายห่วง ให้ใจให้ใจให้กำลังใจช่วยดันกันไปเนาะค่ะเนาะทุกคนทุกคนเนาะ ดันไปดันไปถึงไม่ถึงอ่ะจังเว้ากันนี่ยายไปวัดไปวัดแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอโตสักก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่ะเมื่อยแห้งเมื่อคืนนี่ตีสองผู้ยาย ยายดูแลสดให้ตัวเองค่ะมีมีเกิดกับตัวเราก็ประเสริฐเลิศล้ำแล้วล่ะค่ะเนาะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ อ่ะสำเร็จสำเร็จนะคะ เพื่อนไลน์เราได้ยินเสียงยายบ่เนาะบาทนี้บาทนี้ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมย้อนหลังให้ยายด้วยค่ะกูรูผู้เพิ่นนั่นแนะนำมาเนาะเพิ่นว่าต้องดูไลฟ์สดตัวเองด้วยนะเพิ่นว่าจังสี่แม่ค่ะนะ เดี๋ยวสักครู่ยายก็จะสิก็มีเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจนะคะมันก็จะไหลไปเรื่อยๆขอบคุณนะคะผู้คนที่เข้ามาชมย้อนหลังให้ยายด้วยเด้อ ค่ะสาโอ้ยเมื่อยเก็บคิงมือโพงเลยผู้ยายก็ได้ อืมค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สาธุวันพระเพื่อนชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กเฮา เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเอื้อย สำเร็จสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เครื่องโทรศัพท์ยายก็ได้เอ้า ขอบคุณหลายๆเอื้อย ไปตลาดอีกบ่เจ้ามื้อนี้จะเป็นม่วน อืมเอามือใส่หัวเนาะ ขอให้มีสติสมาธิมีปัญญาเนาะค่ะเนาะ นะสาธุในธรรมมีปัญญาเกิดเพื่อนเนาะค่ะเนาะก็จิบไปด้วย โอ้ครั้งแรกในชีวิตด้วยเนี่ยยายกินข้าวทิพย์กับกาแฟดำเครื่องโทรศัพท์ยายก็ได้เอ้า ขอบคุณหลายๆเอื้อย ไปตลาดอีก